กับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนาะ วันนี้น้องก็จะมารีวิวนะครับพระเครื่องนะพี่นะ วันนี้จะเป็นอ่า เป็นพระเครื่องพระพุทธชินราชนะครับรุ่นหนุนดวงนะครับมา น้องก็ได้มาพร้อมกล่องอย่างนี้เลยนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่ เป็นกล่อง ลักษณะนี้จะมีขาด้านหลังนะครับแต่ตั้งไม่ค่อยจะได้นะครับเพราะว่านาน รู้สึกว่าขากล่องด้านหลังจะหักแล้วนะพี่นะ นี่แต่ก็ยังมีนะ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นรอยสติกเกอร์นะครับนี่จะเป็น รูปคล้ายๆกากบาทอย่างนี้นะครับ น้องก็ได้มา น้องก็ได้มาเลยองค์นี้นะครับได้มาจากภาคใต้นะครับ หาดใหญ่สงขลานะครับนี่ เป็นพระพุทธชินราชเป็นพระผงพระพุทธชินราชนะครับรุ่นหนุนดวง สามเนื้อด้วยกันนะครับผมเนี่ยหมดดูด้านในกันนะครับผม ถือว่าสวยเลยนะพี่นะถือว่าสวยเลยนะครับ จากที่มองด้วยตาเปล่านี่ถือว่าสวยเลยนะพี่นะ อันนี้จะเป็นเนื้อดินนะพี่นะอ่าเป็นคล้ายๆเนื้อดินสีคล้ายๆ เนื้อดินปั้นหม้อเลยนะครับองค์นี้นะครับ อ่า องค์ที่สอง นะครับ เป็นเนื้อออกขาวๆน่าจะเป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมน่าจะเป็นเนื้อผงเกสรนะ องค์นี้นะครับถือว่าสวยนี่ได้มาอย่างนี้เลยนะพี่นะน้องไม่ล้างไม่อะไรเลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับนะ ได้มายังไงก็เก็บไว้อย่างนั้นเลยนะครับผม สำหรับองค์ต่อไปก็จะเป็น เป็นเนื้อผงใบลานนะพี่นะอ่า อาจจะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับดูครับสวยนี่เห็นไหม ถือว่าคุ้มมากนะพี่นะชุดนี้นะพี่นะ ได้มาพร้อมกันทั้งสามองค์เลยนะครับเนาะ เป็นรุ่นหนุนดวงนะครับ เป็นรุ่นหนุนดวงวัดโพธิญาณนะครับ พุทธประสูตินะครับตรัสรู้ นิพพานนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับหน้ากล่องจะเขียนไว้อย่างนี้นะครับผม เป็นรุ่นหนุนดวงครับอ่ะเอามาตีกล้องส่องกัน เริ่มจากองค์แรกเลยนะครับนี่เป็นคล้ายๆเนื้อดินเลยนะพี่นะ พระก็ถือว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับถือว่ากำลังห้อยเลยนะพี่นะ เป็นรุ่นหนุนดวงนะครับเนี่ยเอามาตีกล้องส่องกันเลยองค์แรก มาพร้อมชุดเดียวกันเลย นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นคราบคล้ายๆเหมือนเหมือนพระคาบกุนะเหมือนคล้ายๆเป็นคาบกุนะครับผม คาบกุคาบเก่าเลยนะพี่นะ โอ้โหสวยเลยนะพี่นะมีหน้ามีตาถึงว่าสวยเลยนะครับนี่ คาบขี้เบ้าคาบอะไรเต็มเลยนะพี่นะ น้องก็ได้มาลักษณะอย่างนี้เลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ ตอนแรกก็ว่าจะ ทำความสะอาดนะพี่นะ แต่คิดไปคิดมาไม่ทำดีกว่านะครับคงสภาพความเก่าความ เดิมๆของพระไว้เนาะ นะครับนี่เห็นไหม ฝุ่นเป็นคราบกูตามร่องตามอะไรเลยนะพี่โอ้โหสวยมากเลยครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อดินนะครับเหมือนคล้ายๆเนื้อดินปั้นหม้อนะครับจะออกแดงๆนะเหลืองๆแดงๆเลยนะ นี่นะครับ สวยนะครับสมชินราชก็อ่อนช้อยสวยงามเลยนะพี่นะนี่เห็นไหม นี่ถ้าขัดออกจะเห็น คมชัดมากเลย นี่ครับนี่ใต้พื้น ตัวองค์พระ ก็จะมีรอยคล้ายๆรอย รอยตัดนะพี่นะเห็นไหม นี่นะจะเป็นเส้นๆนะ ทางเกตจะเป็นเส้นๆนะ ยังเป็นเส้นๆเหมือนกับเหรียญหล่อเลยนะนี่เป็นเส้นๆเส้นๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมคราบขี้เบ้าคราบเก่าคราบ ดำๆนะพี่นะ ดูด้านข้างด้านนี้กัน เห็นไหมครับยังมีคราบเส้นคราบคราบจากบล็อกนะพี่นะเห็นไหม ยังมีเส้นๆจากบล็อกนะนี่เป็นเส้นๆอ่า เห็นไหมครับ สวยนะองค์แรกนี่ถือว่าสวยแล้วนะครับ นี่ สวยงามมาดูด้านหลังกันนะพี่นะ โอ้โหเป็นหลังยันดวงนะพี่นะ นี่ รุ่นหนุนดวงนะครับนี่นั่นน่าจะเป็นหลังยันดวงนะสามดวงเลยนะครับ วัดโพธิญาณจังหวัดพิษณุโลกนะครับนี่ สวยงามพี่เห็นไหมคราบขี้เบ้าขี้เบ้านะ นะครับ ตัวอักษรตัวยันอักขระเป็นตัวเลขยังเห็นคมชัดนะพี่นะ เป็นเลขเจ็ดเลขแปดเลขสี่เลขหกเลขสามนะครับนี่เห็นไหม โหพี่สวยงามมากครับองค์แรกก็จะสวยงามขนาดนี้เลยนะครับ อ่ะมาดูองค์ที่สองกัน องค์แรกสวยงามมาก องค์ที่สองน้องจะเรียกว่าเป็นเนื้อผงเมลาเอ้ยเนื้อผงเกสรนะ นี่นะเป็นเนื้อว่านผงเกสรนะครับนี่ เห็นไหมคราบขี้ว่าวดำๆเลยนะพี่นะน้องได้มาอย่างนี้ก็อย่างนี้เลยนะครับผม ชอบอย่างนี้เลยนะพี่นะ ทำความสะอาดเนื้อพระเขาอาจจะหลุดไปด้วยนะพี่นะถ้าเอาอะไรมาแปรงมาขัดอย่างนี้ สวยอยู่นะพี่นะทำก็สวยอยู่นะแต่ คงสภาพคงเดิมนะพี่เผื่อพื้น ตัวองค์พระเขาเป็นรอยตั้งแต่ขนาดผมจับอย่างนี้ผมก็ยังนั่นเลยผมไม่ได้ใส่ถุงมืออย่างนี้นะครับ ดูการวางมือดูเส้นสังกติพี่สวยงามนะครับ ดูซุ้มได้ชินราชนะพี่นะ สวย ไม่มีตำหนิเลยนะครับเนาะ จะมีตำหนิก็คือเป็นคราบขี้เบ้านะพี่นะนี่ ถือว่าสวยเลยนะ นี่นะครับ ส่องให้ชมชัดๆกันเลยนะพี่นี่เห็นไหม ก็ยังเป็นรอยตัดเหมือนกับองค์แรกเลยนะพี่นะนี่ก็ยังเป็นรอยตัดเหมือนองค์แรกเลยนะครับ สวยงามพี่ ด้านหลังก็เป็นเหมือนกันครับเป็นรุ่นหนุนดวงนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ สวยงามพี่ สวยงามมาก เส้นเขาอ่ายันดวงเขาจะคมแบบ ตามจริงจะสึกจะอะไรนะอาจจะบินอาจจะหลุดอาจจะหายนะครับแต่องค์นี้ไม่มีเนี่ยนะพี่นะ สามองค์นี้นี่คือสวยงามมากนะครับ รุ่นหนุนดวงวัดโพธิญาณนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับเนื้อผงเกสรสวยๆอย่างนี้เดิมๆอย่างนี้เลย นี่ได้มายังไงตอนแรกก็ว่าจะ แบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ เคยไลฟ์ไปหลายรอบแล้วนะพี่นะแต่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะเพื่อนๆพี่ๆไม่แบ่งปันน้องก็เก็บไว้นะพี่ชอบด้วยนะครับส่วนตัวเป็นการชอบด้วยตอนแรกว่าจะเลี่ยมเลี่ยมกรอบไว้นะพี่นะแต่ คิดไปคิดมาเออมีกรอบเดิมๆอย่างนี้ดีกว่านะ <laughs> นะครับ สำหรับองค์ที่สามนะพี่นะ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับเนาะ นี่เห็นไหม คมมากนะพี่นะ ตรงนี้มีเหมือนกันหมดนะพี่ตรงหน้าผากนะเดี๋ยวดูตรงหน้าผากก่อน เนื้อผงใบลานจะชัดมาก เห็นไหมจุดจุดตรงหน้าผากนะครับมีทุกองค์นะ ก็จะสังเกตทีละนิดทีละหน่อยนะพี่นะ ครับองค์นี้ไม่ค่อยเห็นนะ แต่ก็ยังเห็นอยู่นะ องค์นี้เห็นเด่นชัดมากนะครับ เห็นไหม ดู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 เส้นนะพี่ดูเส้นสังกติ นะครับ กำไรข้อเท้าอะไรอย่างนี้นะครับดูมือครับ ดูการวางมือ โอ้โห ดูเม็ดประสบดูซุ้มชินราชพี่ สวยงามครับไม่มีที่ติเลยนะครับนี่ ตรงนี้นี่ชัดเลยนะครับ รอยตัดนี่คือชัดเลย นี่ครับ ชัดชัดคมคมอย่างนี้เลย นี่นะครับ แมงก็เยอะนะพี่นะ เมื่อสองสามวันก่อนลมแรงฝนตกนะครับโอ้โห แรงมากพายุเข้าเลยนะ นี่ครับ รุ่นหนุนดวงนะครับวัดโพธิญาณจังหวัดพิษณุโลกครับผมอ่า องค์นี้น้องก็สามองค์นี้น้องก็ได้มาในราคาหลักพันนะครับผมเนาะ ได้ในราคาหลักพันนะ สำหรับพี่ๆเพื่อนชื่นชอบนะพี่นะลองทักแชทน้องมาได้นะครับเนาะ พระเครื่องเมืองน้ำดำนะพี่นะพระเครื่องเมืองน้ำดำนะครับผม อ่า สนใจก็ลองทักมานะครับเอ้พระเครื่องเมืองน้ำดำนะครับเนาะช่อง YouTube นะครับ ช่องทาง TikTok ก็จะเป็นเฮ่นะครับทวัชชัยทองนิ่มนะครับเนาะสำหรับช่องทางทาง YouTube เฮ้ย Facebook นะพี่นะจะเป็นทวัชชัยทองนิ่มนะครับผม ถ้าพิมพ์ทวัชชัยทองนิ่มนี่จะขึ้นทุกช่องเลยนะพี่นะ จะเข้าไปอ่า YouTube ก็จะเห็น TikTok ก็จะเห็นนะครับเนาะ Facebook ก็จะเห็นเลยนะพี่นะอ่า สำหรับพระพุทธชินราชเนื้อผงรุ่นหนุนดวงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะพี่นะโอ้โหถือได้มาถือว่าสวยเลยขนาดนี้น้องยังไม่กล้าแบบ อันนี้เป็นคราบกาวนะครับนี่เห็นไหมนี่เป็นคราบกาว มันจะทำออกหลายวันแล้วนะครับ นี่เป็นคราบกาวนะเขาติดไว้นะพี่นะ สวยงามครับเดิมๆอย่างนี้ได้มาถือว่าคุ้มเลยนะพี่นะ นี่มีขาตั้งด้วย สวยงามมากครับนี่เดิมๆอย่างนี้เลย นะ สวยงามครับเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะพี่นะนะเผื่อน้องรีวิวนะครับพระเกจิไหนหรือว่าพระ หลวงพ่ออะไรรุ่นอะไรนะครับ จะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับทราบกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะพี่นะ สำหรับ วันนี้ที่มารีวิวพระพุทธชินราชรุ่นหนุนดวงนะครับก็จะขอลงคลิปเลยเนาะพี่นะ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆชื่นชอบก็ลองทักแชทน้องมาได้นะครับผมเดี๋ยวน้องจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมเนาะ สำหรับวันนี้น้องขออนุญาตลงคลิปเลยนะครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ